หายจากโควิดเป็นไงบ้างตอนนี้
ตอนนี้รู้สึกก็อาการอย่างที่เห็นนะฮะรู้สึกว่าตัวเองมีเหงื่อเพิ่มมากขึ้นเวลา
เออ
ออกมาข้างนอกแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นผลข้างเคียงหรือเปล่าเพราะ
แต่ไม่ได้เหนื่อยใช่ไหมคะ
เหนื่อยเหนื่อยฮะเหนื่อยแล้วก็เหนื่อยง่ายขึ้นแล้วก็รู้สึกหายใจแบบว่ามันไม่เหมือนเดิมอ่ะ
เหนื่อยง่าย อืม
ผมก็ก็พยายามยำลองไปออกกำลังกายหลายรอบดูมันก็รู้สึกว่าเหนื่อยขึ้น เหมือนจากเมื่อก่อนเราสามารถเล่นต่อเนื่องได้ตอนนี้ก็ยังต้อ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 งให้เวลากับร่างกายนิดนึงครับ
จริงเราผ่านมานานหรือยังคะก็หรือว่าเพิ่งหาย
ประมาณอาทิตย์กว่าๆได้แล้วครับก็ตอนนี้ก็ พร้อมกลับมาทำงานได้แล้วฮะ
อ่าการออกกำลังกาย
เก้าเก้าเราไป recheck ร่างกายกับทางหมอหรือยังอ่ะ
ยังเลยครับยังเลยฮะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องลองเข้าไปดูฮะว่าพอจะมีวิธีฟื้นฟูร่างกายได้ยังไงเพราะว่าอยากให้อยากให้แบบว่ากลัวกลัวมีปัญหาทางเรื่องปอดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า แต่นี่คือยังรู้สึกว่าหายใจยังไม่สะดวกอย่างนั้นเหรอก้าวหรือว่าเหนื่อยง่าย
ใช่ ใช่แล้วก็ยังมีเสมหะอยู่นิดหน่อย
ยังไออยู่บ้าง
ไอมีน้อยมากครับแต่เสียงยังไม่กลับมา
จะบอกว่าการออกกำลังกายไม่ได้เลยเป็นปัญหาไหมคะเรื่องนี้
ไม่เป็นปัญหาเพราะว่ายังออกได้เราก็ให้เวลา เวลานานนิดนึงในการแบบว่าคูลดาวน์ตัวเองหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับว่าเราก็ปกติเราก็จะออกต่อเนื่องแต่อันนี้เราก็ต้องพักนานนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ก็
ได้คุยกับอัพไหมเพราะอัพก็
ใช่คุยกันฮะแล้วตอนแรกว่าเราจะเราจะไลฟ์ออกมาคุยกันเรื่องเรื่องเรื่องนี้ก็ยังยังไม่มีโอกาสใช่เพราะว่าว่าจะมาแชร์กันว่าเฮ้ยตัวเองรักษากันยังไงบ้างดูแลตัวเองกันยังไงบ้างแล้วก็ไป
เรื่องโควิดเนี่ย
เจอกับเจอเจอได้ได้รับเชื้อจากไหนมาอะไรอย่างเงี้ย
ภาวะภาวะลองโควิด
อย่างตอนเป็นเราอาการ
ครับ
คือเหนื่อย
หนักถือว่าอาการหนัก
ง่าย
ไม่หนักนะไม่หนักเลยผมก็จะมีแค่รู้สึกคันคอตอนแรกๆก็ ก็ดูว่าตัวเองคันคอเกิดจากอะไรเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีปัญหาเรื่องคอนิดนึงว่าตอนนั้นมันเป็นแบบว่าเหมือนคออักเสบเป็นทอนซิลอะไรนิดหน่อยก็ก็ตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะตัวเองจะเป็นโควิดแต่พอไปตรวจ พี ซี อาร์ แล้วเจอว่าตัวเองเป็นโควิดก็ชัดเจนเลยว่าเอ้ที่คันคอมันเกิดจากโควิด
มันก็ภาวะเรากังวลไหมกล้าถ้าเกิดว่าอาการเรายังมีเหมือนภาวะลองโควิดอยู่อ่ะ
กังวลนะครับเพราะว่ามันก็จะทำงานถ่ายละครยากลำบากแล้วก็กลัวเสียเวลาคนอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอย่างวันนั้นก็ก็งานก็ต้องยกเลิกไปทั้งที่พี่ๆทีมงานทุกคนเขาไปรออยู่ที่นู่นแล้วเลยก็รู้สึกผิดมากๆฮะ
พักฟื้นรักษาตัวประมาณกี่วัน
ของผมเป็นประมาณห้าวันก็รู้สึกว่าหายดีแล้วฮะแต่ก็ยังมีแบบว่าอย่างที่บอกว่าเป็นเสมหะแล้วก็ยังรู้สึกว่าเหนื่อยง่ายแล้วก็ยังมีไอนิดหน่อยแล้วก็ยังตอนนอนอ่ะตื่นมาก็ยังรู้สึกว่ามีเหงื่อออก
ช่วง
ครับ
ช่วงช่วงที่มีเชื้ออยู่ตอนนั้นช่วงที่เป็นอาการหนักไหมก้าวหรืออาการแค่แบบเหมือนปกติมันก็เป็นหวัด
ไม่ปกติเลยฮะปกติก็แบบว่าครั่นเนื้อครั่นตัวแค่นั้นแต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันมันหนักอะไร
เออ
แล้วก็ไม่ได้มีไข้เลย ครับ
อย่างตอนนี้ก็คือกลับมารับงานได้ปกติแล้วใช่ไหม
ได้ปกติแล้วฮะแล้วก็แต่เสียงยังหลงอยู่นิดนึงฮะอาจจะแตะไฮโน้ตยังไม่ได้
อ่า
มันเวลามันขึ้นไปสูงแล้วมันจะเหินตลอดเลย
เออแต่กับกองมันมีปัญหาไหม
อะไรนะครับ
กับการทำละคร
มีมีปัญหาอยู่แล้วครับเพราะว่าเขาก็ต้องรอรอผมแล้วก็ไม่รู้ว่ากลับไปอ่ะแล้วก็ลองโควิดมันจะมาเมื่อไหร่แล้วถ้าลองโควิดมามันก็จะแบบว่าถ่ายลำบากมากขึ้นเพราะว่าผมก็จะต้องแบบว่ารู้สึกคันคออยากไอตลอดเวลาอะไรเงี้ยมันอาจจะรบกวนสมาธิเราแล้วก็เพื่อนร่วมงานด้วยอะไรเงี้ย
มันมันรู้สึกไม่ดีไหมคะที่แบบว่ามันทำให้เรากระทบกับคนอื่นไปด้วยใช่น้อยลง
ใช่ใช่ผมก็ต้องผมก็ต้องทักไปขอโทษน้องๆหลายคนมากแล้วก็พี่ๆทีมงานกลัวแบบว่าเขารู้สึกไม่ดีกับเราเพราะว่าเราตอนแรกเราก็ไม่ได้แบบว่าชะล่าใจนะครับประมาทหรอกครับว่าเอ้ยมันจะมันจะเป็นหรือเปล่าแต่พี่เขาก็ไม่ไม่ได้โกรธอะไรเขาก็พยายามบอกว่าเอ้ยมันมันมันเป็นกันได้ทุกคนอยู่แล้ว
เออ
พี่เป็นมาพี่ก็เพิ่งหายมาอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ขอให้ผมแข็งแรงแล้วกลับมาทำงานได้ไวๆพี่ๆเขาก็บอกงี้
เอองานที่ต้องงานที่ต้องเบรกมันเยอะไหมเก้า
อะไรนะครับ
มีกี่ประมาณเยอะไหมงานที่ต้องเบรกไป
อีกเยอะมากๆเลยเพราะว่า
โอ้
จริงๆผมก็ต้องไปถ่ายให้กับน้องๆคนอื่นด้วยอีกสี่คนแล้วก็ยังยังไม่ได้เริ่มถ่ายเลยกับกับคิวคนอื่นก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึง
ก็ทำให้คิวรวนพอสมควรเรื่องละคร
ใช่ ตอนนี้ก็ทำให้คิวรวนพอสมควรฮะอาจจะล่าช้าประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ ก็ก็เป็นกังวลอยู่ฮะว่ากลัวกลัวไม่ใช่เลยฮะกลัวทางพี่ๆทีมงานเขาทุกคนเขาจะมาเสียเวลากับเราอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่เขาเข้าเข้าใจฮะ
ตอนนี้เพิ่งแต่ตอนนี้เพิ่งกลับมาจากต่างประเทศไปถ่ายที่ต่างประเทศมา
อ่ากลับมาสักพักแล้วฮะ
เออเป็นไงบ้างตอนช่วงตอนที่ไปถ่ายทำละครเรื่องนี้ต่างประเทศ
ดีใจดีใจแล้วก็ตื่นเต้นกับบรรยากาศนะเพราะว่าไม่เคยไปสวิตมาก่อนเลย
อ่า
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เหมือนแบบว่าถ่ายไปด้วยแล้วก็เสพบรรยากาศไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อันนี้
ก็รู้สึกว่าสนุกสนุกครับ
อันนี้เป็นครั้งแรกเหรอที่การเป็นการทำงานไปถ่ายทำละครที่ต่างประเทศ
อะไรนะครับ
เป็นครั้งแรกหรือเปล่า
ครั้งแรก
ครั้งแรกเลยครับครั้งแรกเลยฮะแล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยที่ได้ไปยุโรป
เออยากไหมอะกับการถ่ายทำในบรรยากาศที่ไม่เหมือนบ้านเราอากาศอาจจะหนาวจะอะไรมีผลกับตัวเองไหมก้าว
ว้าว
ไม่นะฮะแล้วก็ ที่สำคัญคือเรามีเวลากลางวันเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าที่นู่นอ่ะพระอาทิตย์จะตกประมาณห้าทุ่มเราก็มีเวลาถ่ายเวลากลางวันเพิ่มมากขึ้น
อืม
แล้วก็ ผมกับเอพี่คิงเขาก็ตั้งใจไปถ่ายแบบว่าบรรยากาศอยู่แล้วนะฮะก็ถ่ายแค่ช่วงกลางวันตลอดเลย ใช่
แต่ว่าไม่ต้องแข่งกับเวลาเท่าไหร่
เราก็ไม่ต้องแข่งกับเวลาเท่าไหร่เราก็มีเวลาพักผ่อนเต็มที่แต่แต่ที่มีเพิ่มมาคือเราต้องดูแลซึ่งกันและกันแล้วก็ต้องช่วยพี่ๆทีมงานคนอื่นด้วยอะไรใ
ทำหลายอย่างเลยไม่ใช่
เออรับรับหลายหน้าที่
ช่ หลายหน้าที่ครับทุกคนเลยทุกคนเลยแล้วก็ก็รู้สึกดีใจฮะแล้วก็น้องๆทุกคนก็น่ารักมากเพราะว่าเราก็ได้เห็นการทำงานของน้องๆทุกคนหลายคนเราก็ไม่เคยไปใช้ชีวิตอยู่กับน้องๆหลายคนแล้วก็พอได้เห็นมุมมุมนึงของน้องๆเขาเราก็รู้สึกประทับใจใน
ต่าง
กะ
ตัวน้องๆเขา
ต่างประเทศคือจบเลยไหมคะหลังจากนี้ไม่ไม่ไม่ได้มีถ่ายเลย
ยังยังไม่จบครับยังไม่จบยังมีถ่ายเพิ่ม
แล้วจะกลับมีกลับไปถ่ายอีกรอบเหรอ
อันนี้ยังไม่บอกฮะว่าจะจะยังไง
การทำงานกับพี่
เพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
การทำการทำงานกับพี่คิงเป็นไงบ้าง
โอ้โห
โหดไหมพี่คิงโหดไหม
รู้สึก พี่คิงอ่ะเป็นคนเอาเอาเอาพี่คิงเป็นคนที่ใจเย็นครับผมแล้วก็ใจดีมากๆแล้วก็ให้โอกาสผมในการเสนอไอเดียนู่นนี่นั่นตลอดเลยแล้วก็บางทีเราแต่ผมที่ผมไปได้ร่วมงานกับพี่คิงผมรู้สึกว่าผมได้รับเต็มที่มากๆหลายๆอย่างเลยในการทำงานเวลาเราถ่ายเราเราถ่ายเราก็จะถามพี่คิงตลอดว่าโอเคไหมผมอะอยากให้พี่คิงดุบ้างด่าบ้างเพราะว่าบางทีเราเราเราทำงานไปแล้วเราก็ไม่รู้ไงว่ามันโอเคหรือเปล่าเราก็จะพยายามถามพี่คิงแต่พี่คิงเป็นคนใจดีแล้วก็ใจเย็นมากๆเราก็เลยไม่รู้ว่ามันโอเคหรือยังนะสำหรับพี่คิงอะไรอย่างเงี้ย
แต่พี่คิงเขาขึ้นชื่อความละเอียด
ใช่ละเอียดมากๆก็ แม้แต่อันนี้ <laughs> ขอเมานิดนึงอะ
เออ
ปล่อยผมนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยพี่คิงก็ไม่ได้เลย
ต้องคัดเอาใหม่
ใช่
ก็ถือว่าเป็นการรักษามาตรฐานให้กับตัวเราด้วยเหมือนกัน
ครับใช่
อยู่อยู่ที่โน่นมี food support เหมือนเมืองไทยไหมฮะ
มีครับมีฮะ
เอาจริงเหรอเล่าหน่อยเป็นยังไง food support เมืองไท็ย
ก มี food sup ก็พี่ๆน้องๆแฟนคลับจากยุโรปเขาก็ตามตามมามามาหาฮะ
อืม
แล้วก็แต่รู้สึกเสียดายตรงที่ว่าเราได้เจอกันน้อยกันน้อยมากๆแฟนคลับแต่ละคนเพราะว่าเขาบินมาเงี้ยบางคนมาจากเยอรมันก็ใกล้ๆใช่ไหมบางคนมาจากอิตาลีสเปนอะไรอย่างเงี้ยก็บินข้ามมาเพื่อมาเจอเราตอนเช้าก่อนจะขึ้นรถบัสไปไปถ่ายทำแค่นั้นเวลาแป๊บเดียวมากๆเลยแล้วก็เขาก็กลับแค่นั้น
เออ
แต่ก็รู้สึกดีใจฮะว่าเขาพยายามมาหาเรา
เพราะไม่คิดเลยว่าไปต่างประเทศขนาดนั้นจะมีคนมา support เราอีก
ใช่ใช่ ก็รู้สึกดีใจฮะแล้วก็พี่ๆที่กองเขาก็ตื่นเต้นเพราะว่าเดี๋ยวก็พี่ๆเขาก็ซื้อของมาฝากซื้อช็อกโกแลตซื้ออะไรซื้ออะไรมาฝากแล้ว
อ่า อิ่มทั้งกอง
อิ่มทั้งกองฮะก็จะมีเขียนเขียนแยกไว้ให้ว่าสำหรับน้องเก้าแล้วก็สำหรับพี่ๆทีมงานเราก็ดีใจฮะแค่นี้
เออ เออ
บางทีก็มาไม่ได้เจอก็ฝากที่โรงแรมไว้
เขาเขาชวนเที่ยวต่อไหมฮะ
ไม่ได้คุยอย่างที่บอกนะครับว่าไม่ไม่มีโอกาสได้คุยกับพี่เขาเลยเพราะว่าเจอกันช่วงเวลาสั้นๆมากแต่พี่เขาก็ยังยังมาหาเรา ครับ
เราเซอร์ไพรส์ขนาดไหนเคยเคยคิดไหมว่าเอ้ยอยู่ๆจะมี food support มาหรือพี่ๆเขามาหาอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็ไม่เคยคิดหรอกฮะว่าเราไปเที่ยวไปทำงานต่างประเทศแล้วจะมี food support แล้วก็มีพี่ๆน้องๆตามมาหาขนาดนี้ใช่พี่ที่กองก็ตื่นเต้นกันมากเพราะว่าเขาก็ไม่เคยเจอ ครับ
ของของต่างๆจากว่าจะเป็น food support หรือว่าจะเป็นของอะไรก็แล้วแต่ที่แฟนคลับมอบให้เก้าเองอะเก้าเก้ารู้สึกยังไงบ้างกับมันของต่าง
ก็รู้สึกยังไงผมก็ก็ไม่รู้สึกยังไงก็ผมเก็บไว้ทุกชิ้นเลย
เออ
ไม่เคยอย่างเช่นเวลาของตุ๊กตาหรืออะไรอย่างเงี้ยผมก็จะเก็บไว้เองแล้วก็ไม่เอาไปบริจาคด้วย
ๆหรอ
ใช่ห่วงมาก
เออ
ไม่ให้ใครยุ่งเลยแล้วก็ห่วงว่า
โอ้ยตายละ
ถึงเวถึงเวลาทำบุญจะเอาของบริจาคไปก็เราก็ไปซื้อใหม่หรือว่า
หรอ
อ๋อซื้อใหม่ด้วย
ไปอย่างอื่นแทนทั้งที่พี่ๆน้องๆเขาก็ไม่ได้ห่วงเลยเขาก็บอกว่าเอาไปบริจาคบ้างมันเยอะเกินไปแล้วทุกวัน
เพราะอะไรอ่ะเพราะอะไรถึงไม่ไม่ได้แบบของที่เรามีอยู่ให้ไป
ไม่ไม่ความหมายทางใจหรือยังไงก้าว
มันมันมีความหมายแหละครับเพราะว่าเราก็ไม่เคยอยู่ในจุดนี้ด้วยเราก็ไม่เคยสัมผัสกับบรรยากาศแบบนี้อะไรพอเราได้มาสัมผัสเองเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นความภูมิใจของตัวเราเองแล้วก็อย่างอย่างที่บอกนะว่า
เป็นคนที่ใส่ใจแฟนคลับมาก
ธรรมดา
แล้วอย่างของกินล่ะ
ของกินของกินก็แบ่งกันกินครับเขาก็ไม่ได้
ไม่ได้เก็บไว้ใช่ไหมยังอยู่เลย
ไม่ ไม่ได้
ใช่ไหม
มีบางอย่างครับที่เก็บไว้มีจริงๆมีบางอย่างที่เก็บไว้อย่างอย่างขนมบางอย่างก็เรากินไม่ทันเราก็จะแช่ไว้
อ๋อใช่ไหม
อย่างนี้มันไม่เต็มบ้านเหรอคะแล้วถามว่าเราได้
ถามว่าเต็มไม่เต็มฮะ
อ่า
ก็ตอนนี้โซฟาตู้เย็นก็คือเต็มหมดแล้ว
อ่า
เสื้อผ้าก็คือไม่มีที่เก็บแล้ว
แต่ก็ยังมีความตั้งใจ
แต่ก็ยังมีกำลังใจที่จะเก็บอยู่ฮะ
อ่า
ใช่ก็ถ้ามีบ้านเมื่อไหร่ก็จะ ต้องสร้างโซนไว้
อ่า
เรียกว่า Hall of Fame เลยดีกว่า ครับ
แล้วพอสร้างโซนไว้สำหรับเก็บของ
ใช่เพราะบางของบางชิ้นก็ใหญ่มากๆ
โดยเฉพาะ
ใช่
สิ่งที่ใหญ่ที่สุดคืออะไรที่ได้จากแฟนคลับ
สิ่งที่ใหญ่ที่สุดละฮะก็ถ้าถ้าเรื่องขนาดน่าจะเป็นตุ๊กตา
อ่า
ตุ๊กตาตัวใหญ่ ครับผมกีตาร์อะไรพวกนี้ก็ถือว่าใหญ่มากแล้วนะ
อย่างตุ๊กตานี่เกินร้อยไหม
หมูเกินนะผมว่าเกือบพัน
เกือบพันเหรอ
เกือบพัน
ต้องต้องต้องสร้างต้องสร้างห้องหรือทำบ้านมาให้ของที่
ใช่ ใช่เพราะว่า
เรานอนตรงไหน
ผมอะถ้าทุกคน <laughs> ถ้าทุกคนเคยเห็นก็โซฟาผมไม่มีที่วางแล้ว
อ่า
เวลาพี่ๆไปเวลาไปแต่งหน้าทำผมให้ที่ห้องก็จะ เก้า นั่งตรงไหนเนี่ย <laughs> พี่จะนั่งตรงไหนแล้วก็พยายามเคลียร์หาเก้าอี้อะไรมานั่งเพราะว่าโซฟาผมก็ไม่มีที่ไม่มีที่แล้วตอนนี้
อ่า อืม มีคนพยายามบอกให้เราเอาไปทำอย่างอื่นไหมมากนอกจากการเก็บ
ก็ก็ ก็เอาไปบริจาคนะฮะพี่ๆน้องๆเขาก็ยุเอาไปบริจาคเพราะว่าถ้าเก็บไว้นานๆเขาก็บอกว่ามันไม่ดีต่อสุขภาพด้วยมันจะเป็นฝุ่นแต่ผมก็พยายามทำเต็มที่ฮะพยายามทำ
เต็มที่
ทำอะไรนี่คือ
เก็บเต็มที่
พยายามเก็บเต็มที่
ทำความสะอาดหรือว่าอะไร
ซักเลยฮะเพราะว่าที่ที่ห้องมีเครื่องซักกับเครื่องอบแล้วก็
อ๋อ
อ๋อเหรอ
ซักแล้วก็
เราก็ยัดยัดยัดไปอย่างนั้นแล้วก็ให้มันหมุนหมุนหมุน
ใช่ยัดไปเลยฮะ ใช่
อ่าอ่ะโอเค
ก็พยายามทำเต็มที่แล้วอย่างที่บอก
โอเค ได้ขอบคุณค่ะ
ครับ